โอ้แม่บอก
อ่าปิ้งไก่กับนมเด้อ
โดย
ตัวยาก่อนตัวยาก่อน
เออ
เออนี่
เฮ็ดบ่เฝ้าเฮ็ดที่ไหน
เอ้ยเฮ็ดจั่งใดลูก
เฮ็ดได้เหรอ
อ้าวยกมือขึ้นสูงขอบใจพ่อไหม
เออ เลย ซื้อปิ้งไก่มาต้อนกับนมคือเก่าหั้นแหล้วเพิ่น
โดย
มากินเนาะ
โดย
อ่า
อ่า
โดย
เอ้ย
<laughs> มาเยี่ยมเบิ่งเฮือนนี่แหละแม่ตู้เอ้ยเด้อ
โดย
มาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน อืมพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็กำลัง ก่อขึ้นมา พอดีได้ครึ่งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ตั้งวงกบพี่น้องเอ้ย อ่าตั้งวงกบปองอ่าปองประตูเนาะประตูมัน เข้าเข้าออกทางนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่แสนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เดินทาง ลงมาบ้านแก้งกระเป๋าพี่น้องเอ้ย อ่ามาเฮือนแม่น้องน้ำเพชรเนาะมาอัปเดตเบิ่ง เบิ่งเฮือนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะตั้งแต่ก่อนขึ้นเซโปนเนาะ ที่ว่ามามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นก็มา เฮ็ดมาก่อเนาะ อ่าเพิ่นก็มาเฮ็ดมาก่อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยกำลัง ก่อได้แล้วก็เพิ่นสิเพิ่นก็สิเทคานบัดนี้เนาะ อ่าเพิ่นก็สิเทคาน เทคานแล้วก็ตั้งวงกบนี่แหละพี่น้องหม้องนี้เนาะ อ่าตั้งวงกบ แล้วก็เทกับวงกบเนาะเทกับวงกบพอดีสามพี่น้องเอ้ย อ่าสาม สามสามวงเนาะ สามวงก็พอดีเลยพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เทคานทางนี้ ทาง อันนั้นเพิ่นบ่อยู่บ่มื้อนี้เนาะ เพิ่นทางสร้างเพิ่นบ่มาบ่จักมื้อนี้เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย เนาะคือแล้วบาดนี้ เนาะก่อขึ้นแล้วก็โอเคบาดนี้พี่น้องเอ้ย สรุปแล้วนะอ่าวงกบประตูน่ะมันตั้งเบื้องนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตั้งไปทาง ทางเหนือนี่เนาะ อ่าตอนแรกว่าสิไปตั้งทางนั้นมันจ้อกับทางโพดพี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> อ่ามันจ้อกับทาง ตั้งเข้าออกไปนี่แล้วก็เฮ็ดหัวคันไดนำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสร้างเพิ่นนี่บ่มามื้อนี้เนาะ แต่ว่าช่วงตอนช่วยเติบอีกพุ่นบ่เนาะ คือแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เทคานแล้วก็ตั้งวงกบแล้วก็ ก่อขึ้นพุ่นละจนเท่าชุดเท่าจำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นเรือนครัวถือว่าได้ กว้างขึ้นอีกกว่าเก่าบัดนี้เนาะ เอ อ แปลนไปแล้วบัดนี้สวนผักสวนหญ้าเพิ่นก็เขียวชุ่มเย็นดีพี่น้องเอ้ย อ๋อทางหมอสลีก็มาสนต้นบักหุ่งเลยจะไปลักบักหุ่งก็ได้
อ่ะสบายดีเด้อ้เนาะสบายดีเพราะว่าสิมาบ่จักหมากอยู่ว่าซั่น
สบายดีเด อเนาะ อือ
โอ้ต้องตำหัวเนาะ
มาอีกเจ้าก็ได้มีแต่ไม้เลยเนาะ
มาแล้ว สิเอาหมากใดเด้หมากน้อยเด้บ่
เอ้ไม้บางนี่ก็ได้นี่
ว่าดอกเจ้าก็เนาะ บ่ได้เขียนชื่อให้ตายเลย
<laughs> อันนี้ไผอยากเขียนนี่
เออมีชื่อแล้วว่าเซนน่ะจะอ่านว่าจังได๋ว่าเซนน่ะ
ฮะ
นี่น่ะมีชื่อหยังนี่
จังหวะเด้อ
น่ะชื่อหยังเนาะ
อืมจังหวะอ่านบ่เป็นตัวนี้
นี่บ่ แต่เพิ่นบอกเลขมื้อนี้บ่จัก
มานหยังเนาะ
บ่บ่ฮู้ไว้สิมันก็เป็นตาจะปลูกอยู่แล้วเนาะ
เตี้ยบ่
โอ้เตี้ยๆนึงก็ปลูกเป็นหมากเด้ นี่ข้อยข้อยจองไว้เด้นี่
บ่แซนว่าซั่น
เนาะ
ข้อยจองไว้เลยนี่
ไผหมากเจ้าจอง
มีชื่อเลย
เอ้
โอ้เขียนชื่อใช่เลยบ่
เขียนชื่อจะได้เห็นบ่นี่
บ่แซนว่าซั่น
<laughs> มีแต่ต้นไม้ต้นตอกเนาะองค์นี่ เต็มอยู่เลยเนาะ
อันนี้ไผหมาจังซี่แม่นว่าซะดีบ่มาขูดหมากได้นี่
เฮ้ยข้อยยังบ่ได้ทันได้มาอยู่
แต่
อันนี้เพิ่นว่าจะเอาไปตะมาขูดมาตามค่าต้นเลย ไว้รักแต่ว่ามาขูดเอาแต่ค่าต้นเลย
อ๋อ
เออเนาะ
แบบเอาคุกมาห้องเลยบ่
อือ
ขุดเอาคุกมาลองไว้เลยเนาะ
ต้นดอกดอกไม้ดอกตอกโอ้ถ้าเพิ่นเนาะเพิ่นมักปลูก
ปลูกดอกไม้เนาะ
อืม
งามนั่นน่ะ
หมกพริกก็มีนี่ หมกพริกนี่พอได้เก็บกินอยู่เลยนี่เนาะ มาแข้งมาเกลือมันก็งามอยู่พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่สมพอดีตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมัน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 วัดอันตอนที่ว่ารถ <laughs> มานั่นมาจากเนาะ เออมันก็เลยอยากเดืองแน่พี่น้องเอ้ย นะต้นมัน ย่านรถหะตอนนั้นว่า
เอาดินมาเข้าหมด
เอาดินเข้ามาเนาะ
แม่
มันเซบัดนี้ เมื่อกี้มันก็งามอยู่นะ
ที่กับต้นนี้เนี่ยดกมาเนาะ
อืม ไปเดี๋ยวเขาเข้ามาหาทางประตูกันก่อน เออ บล็อกนี่ก็คือสิพอดีเลยไปจักเนาะเพิ่นกะไว้นี่เนาะ สรุปแล้วปองเยี่ยมเฮานี่สิได้ตั้งแต่สามปองนี่เด้ เฮาไปไล่ใช้สี่ว่ามื้อน่ะ
แต่ว่าประตูอยู่พุ่นติ
เออประตูก็อันหนึงเด้ <laughs> สิเหลืออีกอันหนึงแน่เนาะข้อยว่า
มือเพราะว่ามืออื่นสิมาเฮ็ดว่ารถบ่มาเลยเมาคือสิแม่นเมา
อืม เอาเว้ยสบายดีไหมตู้
โดยโดยโดยสบาย
โดยโดยให้นั่งตั้งก่อนไหมตู้ อืมใครอยู่ดอกบาดนี่เนาะ
โดย
มาก็มีตังนั่งอยู่นี่แหละฮักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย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 
อ่า น้องกระเป๋าสบายดีล่ะ
สบายดีพ่อเนี่ย
สบายดีสบายดีป้าลุงก่อน
ไปสบายดีพ่อ
อื ม สร้างคนบ่มามื้อนี้เนาะ
โดย
อืม
อันแต่มือนั่นก็สามมือจังมา
อืม
แปลว่าผู้ผู้เพิ่นทำ
เพิ่นหยุดปีใหม่เด้
โดย
เออสบายดีปีใหม่เด้อประตูเด้อ
โดย โดย
<laughs> เออ
เฮ็ดจังเพนบ่เกือบบ่ทันเพิ่น
อ๋อเฮ็ดแล้วล่ะบ่
เห็นดูเพิ่นเอาไปเลยเด้
อ๋อ
ถึกจังหันเพน
แม่น้องเพชรเพิ่นไปหยังเกาะ
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกวัดอัน คุณแม่มาหาเพิ่นให้เพิ่นไป เฮ็ดซอยและล้างถ้วยล้างบ่วงจัดความอยู่ความกินกับอันเกลือไม้เพิ่นแล้วก็หดผัก
อืม
เรียกเพิ่นให้
อืมแต่ละมื้อเนาะ
โดยแต่ละมื้อ
อืมประมาณจักโมงเพิ่นมา
เพิ่นว่าเดือนหนึ่ง
บ่อัน อ่าเพิ่นมานะแม่ตู้
เออตามแต่เก่านี่บ่ายโมง
อ๋อ
เพื่อแล้วเนาะ
เออๆๆ
แล้วจากหดผักแล้วก็เกลือหมา
เออ
แล้วจากเกลือมาก็เฮ็ดอันแต่งอันเพลนอันนี้แล้วเนาะฮอดเพลนเลยเด้
อื
แหละ
ม
เพิ่นฉันเพลนแล้วแล้วเนาะก็ต้องได้ล้าง ถ้วยล้างบ่วงอีก
อื
ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วแล้วเพิ่นก็ปัดกระกวดเงินครัวแล้วก็ได้มา
ม อือๆน้องน้ำเพชรเด้
น้องน้ำเพชรกับอัน เท่าอันตะวันหันไปโรงเรียน
อ๋อไปโรงเรียนน้องโจ๊กเนาะ
โดย โดย
<laughs> กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น้องเป้า
ผู้ข้าแล้วอยู่เฮือนเฮ็ดเวียกเฮือนท่าลูก
ได้หยังกินมื้อนี้ล่ะ เอ่อได้หยังกินได้หยังกิน ฮะ
กระปิ้นกระปูบอกพอป่นกระปูลงวัด <laughs> โดย
ป่นกระปูแซ่บบ่
กระปูหอยเพิ่นไปขุดมาไว้
เออ
ได้หอยได้กระปู
ไปคุยกับไผ แม่น้องน้ำเพชรบ่ไปขุด
แม่
หรือว่าน้องน้ำเพชรน้องโจ๊กบ่
บอกเพิ่นแล้วแม่ ไปกับไอ้จก
เออ
กระปูงมหอย
เออๆ
มาต้มใส่ตู้ไว้
เออ
อย่างคันบ่ทันต้องได้เอาพวกนั้นเฮ็ด
อื
ให้พวกเพิ่น
ม โดย
ลงจังหันลงเพล
แวะเข้ามา อัปเดตเบิ่งเรือนแม่ตู้เอ้ย
โดย
ย้านว่าขาดเรือหยังหรือว่าย้านว่าเครื่องบ่พอหั้นนะ
โดย
อืมก็เลย มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออ
ง่ายอยู่
แต่ว่าช่างเพิ่นก็ยัง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันมามื้อนี้เนาะ
โดย ก็บุติมาฮอดแล้วก็ เรียกเงินอีกเด้ <laughs> ดอกไม้เพิ่นเพียงเพิ่นแล้วมาก็บุกลุกเลยเฮ็ดแล้วเฮ็ดพุ่นแล้วแล้ว
หือ
ปล่อยวางทางพี่ไปเฮ็ดพุ่นแล้วก่อนพี่แล้วตอนแลงเพิ่นเฮ็ด
อืม อืมๆอืมแต่ว่าช่างน่ะแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมาอยู่มั้งเนาะ
ก็สิมาแล้วพวกก็
โทรศัพท์ได้แล้วบ่ซ่อมได้แล้วบ่คือเห็น เพิ่นออนขึ้นมาอยู่
บ่ได้ซะแม่อันพอเอ้ยตายอีกเป็นเพียงเป็นอันนั้น เอามาได้มื้อหนึ่งมื้อสองผัดโทรบ่ได้เอ้า
เอ้า
เป็นหยังอันนี้
โอ้มันเป็นจั่งใดเนาะ
อัน อันนั้นก็ยืมเงินเพิ่นไปเอา
อืม
ยืมเงินนำพ่อนุ้ยสามแสนไปเอา
อื
เพิ่นมาก่อนเด้อพ่อเอ้ยข้อยจังสิขอเพิ่นมาให้เจ้า
ม อื
ว่า
ม
เพิ่นมาได้สองมื้อหนึ่งเพียงผัดตายวันนี้โอ
อ้อ้
ใจมันมันโชคลูกเป็นหมดเงิน <laughs> ผู้แปลง เอาเงินพ่อให้ผู้ข้าผู้ข้าก็ซื้อหมดแสนห้า
อื
ยา
มอืมๆ
โอ้ยผู้ข้าเสียเงินย้อนนะเพราะคันกินยานี่สิเป็นคนเลย ถึกยาตัวนี้เพราะมัน ประดงทุกชนิดว่าซั่น
อืม
ผู้ข้าเอามาให้เบิ่งก็กินหมดสองแก้วละ
อืมๆ
กินตัวนี้ผู้ข้าหัน
อื
แล้วได้บ่ได้ใช้ไม้คนเฒ่า
ม อืมๆยายังอันน่ะแม่ตู้
โดย ขน้อยเป็นอันนี้บาดแล้วฮู้จักแล้วบาดนี้
<laughs> เออแล้วน้องบ่เป้า เออแซ่บบ่กินป่นกับปู แซ่บ อืม
เฮ็ดเวียกก็ได้ เพราะนั่นก็ได้ บ่ได้ซักแม่คนเฒ่าเพราะทุกยาอันนี้กินนะ
อืม
แก้วหนึ่งหกสิบ ลูกไปซื้อมาให้กินสองแก้วดอกแก้วที่สาม
ยาปิ่นปัวประดง ทุกชนิด ประสาท ลอยมือลอย
โดยร้อย
ลอยมึน
โดยมึนเจ็บออกฮ้อน
อืมสรรพคุณ
เป็นโอ้ถือกับตัวนี้
อืม เอ่อ ปัวข้อเนาะ
มันกินดุกินเส้น
อืม ยาพื้นเมืองเราล่ะว่านี่เนาะ
โดย
ยาหมอพื้นเมือง
ถูกยา
อ่า
ผู้ขาดแล้วว่าเป็นโรคหยังโรคหยัง กินแล้วเบาแน่อันนี้ค่ะ
ท่านหมอ
ถือว่าไปแล้วส่วนหนึ่งยังสองนะ
ยาท่านหมอบุญยู่บ่
โอ้เกือบรอดถืออันนี้
บุญยู่บ่ เออ เออเป็นขวดเนาะ
โดย
เป็นเป็นยาน้ำดำพี่น้องเนาะ
พะยะตัวนี้เขาน้อยบ่แม่นดอกคือเพิ่นกวดจงพอจังไปกับบ่เซา
อืม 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 เดี๋ยวตัวใดมันถูกก็
ไป
กินแม่ตู้เอ้ยกิน
โดย โดยถือ
บรรเทากันไปหั้นแหละ
โดย
อา
มันเบาเบาถึงว่ามัน กลางคืนมันบ่เป็น
เออ
เป็นก็เป็นเล็กน้อย แต่เก่ามันเกิดโลดสามโมงขึ้นโลด
เออเออๆ
เกือบผู้ข้าไปโลดมันเจ็บนักเจ็บบลีเด้อเพราะบ่แม่นเว้าเอา เจ็บแบบว่าสู้ทนนั่นแหละอด
อืมๆกินยาอยู่นำยาเนาะ
กินยานี่ลด
อ่าใครอยู่คันว่าเรา
โดยโดยโดย
กินหื้อกินยาแล้วก็มันพอได้บรรเทามันดีไปนำก็ไคอยู่หั้นนะ
ถูก ถูกยานี่แล้วได้นั่งแน่
อา
นั่งก็ พอได้หึงน้อยนึง
อืม
แต่กี้นั่งเหิงบ่ได้ไปนอนคาน
บ่ได้ไปอันนั้นบ่เดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปบ้านนั้นหยัง
บ้านหยังเพาะ
บ้านที่ว่าเคยไปแต่เก่า
บ้านหนองจะพังบ่เขาน้อยบ่ได้ไปเลย
อา อา
ลูกว่าบ่ให้ไป
บ่
ลูกว่าบ่มีกินก็ค่อยสิโทรขอนำเพิ่นแม่บ่ต้องไปจักหน่อยเพิ่นเว้าให้เจ้าอีกบ่ให้ไปบ่มีก็อย่าเพิ่นสิเว้า
อา อา เออเอาเราก็เฮ็ดอยู่เด้เราก็
เด้อ
คือไปนอนเพชรก็ เราก็ไปเฮ็ดไปหาอยู่เนาะอันคือว่า
โดย
มันบ่ท่วงบ่ทันก็หาไปหั้นแหละ
นั่นแหละขน้อยก็อยากเว้าแนวนั้นแหละเพราะบาดนี้ลูกผัดย้านว่าเพิ่นตีราคาแนวนั้นแนวนี้ว่าซั่นนะแล้วก็มื้อนี้ผู้ข้าก็สิเว้าความจริงซะผู้ข้าไปนั้นคันมันขาดมันเกินบ่ทุกข์บ่ทันผู้ข้าลงไป
อืม
ไปหาลูกหาหลานค่ะ
อ่า
ไปกับผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงผู้เพิ่นเบิ่งผู้ข้านี่แล้ว
อืม
เพิ่นช่วยเพิ่นให้ก็ดีผู้รักปักใหญ่แต่ข้าวแต่กี้ผู้ข้าก็ยังหนุ่มเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นใช้ผู้ข้าหมดมีแต่พวกมีหมดเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นผู้มีหมดแต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ดพอไร่พอนา
อืม อืม
เดี๋ยวนี้แล้วเพิ่นเราเป็นเจ้าเป็นนายหมดแล้วเพิ่นเลยบ่ทิ่มบุญทิ่มคุณผู้ข้า
อ่า
เฮือนผู้อันผู้ข้าอยู่หั่นผู้นั้นแฮ่งเบิ่งคักเบิ่งผู้ข้าตั้งแต่อยู่ตูบนั่นแหละขน้อยอยู่หนองคำ
อืม แต่ก่อนบ่
โดยบ่อนเครื่องค่ะผู้น้อยผู้ข้าเมื่อผู้ข้าก็บ่ทิ่มคุณไผว่าว่าลาวทุกข์ผู้ข้าก็บื้นขึ้นบ่ไปบ่อนอื่น
เป็นเป็นแบบนั้นแหละเป็น
ไปบ่อนนั้นบ่อนบุญคุณ
อืมอืมอืม
แต่คราวนั้นเพิ่นมีเพิ่นช่วยผู้ข้าผู้ข้าขุดนาเพิ่นได้สิบห้าไร่เฮือนผู้ข้านี่
อื มตะกี้แบบคุณนาเนาะตะกี้เนาะ
โดยขุดนาให้หนึ่งสามกาเข้าโดยพิษอันมันมันบ่มีเด้แป้นผู้ข้าทุกข์หลายได้บ่มีแป้นพวกผู้ข้านะลูกนะอันผู้อยู่นำผู้ข้าผู้ข้าก็แขนแขนเปใส่กกไม้
อื ม อืมอืมอืม อื ม
อายเป็นผู้ไกวก็ขุดได้มือละให้
อืมอืม โดย
แต่กี้เพิ่นหันเพิ่นมั่งเพิ่นเฮ็ดหยังก็ได้ป้านพายก็ได้ผู้ข้านะเฮ็ดเบิดเวียกผู้ชายออกจากนั้นแล้วพอบ้านสุขแม่บ้านเพิ่นเป็นแม่บ้านนั่นน่ะเพิ่นว่าโอ้แม่เฒ่าเอ้ยเจ้าหยุดซะเนาะทางนี้อย่าบ่ไปซะเจ้าก็แก่โตแล้วว่าซั่นย้านบัดเฒ่าว่าคือแม่นความเพิ่นเจ้ามาเอาซีนงัวข้อยนี่ไปไปข้อยสิไล่ราคาให้เจ้าเท่านั้นเท่านี้เอ่อเพิ่นเอาให้มื้อละซาวโลขะน้อย
อืม อืม โดย อืม อื ม
จังว่าขะน้อยละไปแล้วไปนับแต่บ้านอันนี้ละไปแต่พุ่นละไปไปตกตะข้อตะคามในสั่งบ่ไข่เลี้ยงชีวิตผู้ข้าจังเลี้ยงลูกใหญ่พอเอ้ยชีวิตอันนบอายคนชาติอดีตผู้ข้าครบหมด
อื ม โดยโดย
เลยลูกคันบ่มีผัวคือคือลูกในนี่ล่ะ
<chuckles> อืม
ผัวปะ
อืมอืม
ผัวลิ้นสาวแล้วเพิ่นติดแล้วเพิ่นก็ไป
อื ม
ก็สู้เลี้ยงลูกสี่คนนี่แหละค่ะเนาะชายสามหญิงหนึ่ง
อืม
ขุดนามื้อละให้สุกล้อน้ำพุ้ยนี่ล้อละกี่
อืม
คันป้านว่าป้านคันนานี่ก็ได้มื้อละร้อยร้อยวาได้ร้อยกี่
อืม
เท่าน้อย
แม่นแล้วตะกี้เราส่วนหลายก็มีแต่
โดยชีวิตน้อยหลายชีวิต
จะ ขุดเอานะก็แต่เราอยู่แต่คราวอยู่นำพ่อแม่ก็เนาะ
โดย
เพิ่นก็แบบว่าขุดขุดเอานะป้านคันนาเอาซี้นะมันบ่มีรถคือซุมื้อนี้เด้เนาะ
สู้ขนาด โดย โดยป้านนี่วาละกี่
คือซุมื้อนี้เขาเจ้าแบบว่ารถหลุดเอารถได้เดี๋ยวนี้แม่ตู้เอ้ยอ่ารถหลุดรถหลุดเอารถเดี๋ยวนี้ว่ะ
แม่นแหละบ่ โอ้บ่มีแล้วคน
<chuckles> บ่ได้ป้านแล้วคันนา <chuckles>
บ่มีคนแล้วว่ะมีแต่รถแหละแต่กี้ออกจากหันเก็บใบตองกรุง
เออ เออ
ไปขายคนละกี่
อืม เอามีแต่จังซั่นแหละแม่ตู้เอ้ยคำว่าทางแม่น้องบุญเพชรเพิ่นบ่อยู่ก็ท้าวสร้างเพิ่นมามื้อใหม่เพิ่นได้จังสิ
ป่า
มาเยี่ยมมาหยังใหม่เด้อ มาจอบมาเยี่ยมเบิ่งใหม่
โดย คันว่าสร้างมาก็คันว่าสร้างมีเบอร์ก็ยังว่าพอได้โทรหาพวกพ่อเนาะ
โดย อืม
ว่าสร้างมาแล้ว
บ่เบอร์แม่น้องเพชรมีอยู่มั้งเบอร์
หากว่ามื้ออื่นนี่เรามา
เออ
สร้างค่ะ
ก็บ่ได้เป็นหยังดอกบ่ได้เร่งบ่ได้หยังเพิ่นดอกว่าอยากมาอัปเดตเบิ่งหั้นนะอย่าว่ามันอย่าว่าเพิ่นอิหยังบ่พอก็สิได้ซื้อมาให้เนาะเครื่องของนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้มาเฮ็ดก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย อืม นี่ไป เออเบิ่งๆไปเอา แนวกินมาให้น้องปลาเป้าก่อนเนาะ <laughs> เอ้ย เออ เพิ่นเคยต้อนขนมได้นี่เนาะน้องปลาเป้า <coughs> เรื่องใดบ่เพิ่นทางนี้บ่ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
ฮะ
้
ปิ้งไก่
โอ้แม่บอก
อ่าปิ้งไก่กับนมเด้อตัวยาก่อนตัวยาก่อน
โดย ว่าขอบใจ
เออนี่
มันคือเอ้ยเฮ็ดได้ลูก
ได้ได้เอา
<laughs>
เอายกมือขึ้นขนมขอบใจพ่อไหม
เออ เลย ซื้อปิ้งไก่มาต้อนกับนมคือเก่าหั้นแหล้วเพิ่น
โดย
มากินเนาะ
โดย
อ่า
อ่า ขอบคุณพ่อเอ้ย
โดย <laughs> มาเยี่ยมเบิ่งเฮือนนี่แหละแม่ตู้เอ้ยเด้อ
โดย
มาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน
โอ้สุขเลยหลงพ่อเอ้ยได้ขอบใจเป็นหลายเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อ่าพุ่นแหละเฒ่าอัน อ่า เอาเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
ให้ มีสุขหมดทุกตนทุกองค์เด้อพ่อเด้
โดยโดยสาธุแม่ตู้เอ้ย
อ ขอบใจหลาย
เย็นจ้อยๆเอาโต๊ะนี้มานั่งอยู่นี่บัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ใครแน่บัดนี้เนาะ
ดีใจ
อืม
ลูกจะดึกแล้วก็ ดึกปานใดจะมันแล่นนำหลัง
<laughs>
ลูกโลด
อืม
แล่นนำพวกแม่
<laughs> อยู่กับไปตู้เนาะ อ่าน้องเพชรก็ประมาณจักโมงเพิ่นมาแต่เก่าสิบเอ็ดโมง จักหน่อยนี่แหละนี่เนาะ
โอ้ฟังเบิ่งจักหน่อย
อ่าจักหน่อยเพิ่นก็มาแล้วอยู่ย่างมาบ่แม่ตู้
ย่าน ย่าง หลังเทื่อก็พอคิด
เออ เพิ่นสิมาส่งบ่
โดย พอคิดอัน
อ่าอ่า
เพิ่นก็ลงเบิ่งกวดกาเบิ่งนะ รักษาวัด
อ๋อ
พอคิด บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาไว้ให้เอื้อยกินนำเด้อให้เอื้อยอ้ายกินนำเด้อ
จักหน่อยเอื้อยมาเพิ่นกินลูกเอื้อยมาเพิ่นกินลูกเพิ่นกินอยู่แม่บ่เอาไปใส่
เออ
แม่ไว้ไอ้เขาไว้
โดย
เด้
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้เด้อปีใหม่นี่เนาะ
โดย โดย
โดยสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่สิได้ เมื่อป้าแล้วบัดนี้เด้อ
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆ
เออ มื้อใดมื้อหน้ามื้อใดจั่งสิมาใหม่
เด้อ โดย
ใกล้ๆมอๆสร้างเพิ่นเฮ็ดใกล้สิแล้วพุ่นแหละเนาะ
โดย
เออ มาจอบเบิ่งก่อนว่าจะว่าเพิ่นขาดเดือหยังก็พอได้สั่งมาเพิ่มอีกหั้นนะ
โดย
<laughs> ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พอได้สะดวกสบายเรือนครอบเรือนครัว
โดยสาธุเอ้ย
โดย เราก็สิบ่ได้มาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านบัดนี้นะ
โดย
คือนี่มันอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ยเครื่องของเราก็เครื่องเครื่องในครัวนี่ก็เนาะก็อยู่พี่เนาะ นี่ อืม เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอากินเด้อเด้ออีหล่าเด้อ
โดยโดย
เออเอ้ยบ๊ายบาย <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยใครแน่บัดนี้เนาะ เอ
กินก็ได้
อโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่า ประมาณนี้เนาะ เรือนเพื่อนน้ำชาติมันก็แปลนได้พี่น้องเอ้ยเนาะเรือนพี่น้องน้ำเพชรนี่ เออเจ้าไปสายพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนสิได้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวไปก่อนลำลาไปก่อนเนาะ อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเบิดสุผู้สู่คน มื้อนี้มาอัปเดตเบิ่งเรือนเบิ่งซานของทาง พี่น้องน้องเพชรก็ถือว่าเฮ็ดไปได้ หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ติดตามนำกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าสิ อ่าแล้วมื้อใดเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่าท่านใดอยากช่วยจากซอยเพิ่มเติมอิหยังก็มาก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็มีงบเป็นบาง อ่าอย่างเนาะบ่ได้แบบว่าแล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นบางสิ่งบางอย่างก็มีแต่ถ้าว่าท่านใดอยากสมทบ หรือว่าต่อเติมก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเนาะสำบายดีพี่น้องเอ้ย